สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMCCY Channal อีกแล้วนะจ๊ะกับ แม็คบุ๊ค เหมือนเดิมนะจ๊ะ และตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกระบี่จ้า และนี่จากคลองกระบี่ และนั่นคืออะไรคะ เขาขนาบน้ำจ้า มันเลิศมันปังนะดูสิมันเลิศแต่นี่จ้าและมากับ สองคู่รักแห่งปีคุณพ่อและคุณแม่ของเรานั่นเองนะจ๊ะ จะอยู่ที่สระมรกตจ้า อันนี้คือข้างล่างนะ ยังไม่ได้ขึ้นข้างบน นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นน้ำข้างบนกันเดี๋ยวจ้ะ นี่ ที่จะมีทางเดินสองทางนะจ๊ะ ทางนี้ที่เราเดินไปก็คือ 1,400 เมตรก็คือกิโล 1.4 กิโลแล้วทางกลับอีกฝั่งนึงก็คือ 800 ก็เลยเลือกที่จะเดินทางนี้ก่อน แล้วขาไปแล้วขากลับเดินทางนู้น เพราะมันบรรยากาศดีมาก ดูสิ โอ้ โลด น้ำใสมาก เหมือนต้มยำน้ำใสเลยจ้ะคุณ งงมากอยู่กระบี่ดีๆ นี่เราอยู่กระบี่ดีๆให้เราไปสระแก้วดู อยู่กระบี่ทะลุสระแก้วได้งงไหมงงสิ ถ้าเดินปกติก็น่าจะไหว แต่ตอนนี้คือใส่แมสด้วย แล้วก็คือเหนื่อยมาก จะไม่ไหวแล้วแม่ เหนื่อยไม่ไหวแล้ว ไป ใกล้ความเป็นจริงแล้วทุกคน นี่จ้ะสระมรกตจ้า เท่านี้จ้ะมีเท่านี้จ้ะ <laughs> แม่ยังไงดี ฮะยังไงดีคะ และแล้วตอนนี้ เราก็ เดินมาถึงแล้วนะจ๊ะแล้วก็คือเหนื่อยมากจะไม่ไหวแล้วแม่ สระมรกตจ้า สระมรกตจ้า แล้วคนคือเยอะมากเยอะไม่ไหว เยอะไม่ไหวแม่ตอนนี้มีคนประมาณ200,000 ล้านคนนะจ๊ะอยู่บริเวณสระมรกตนะจ๊ะ ก็คือ ถามว่า จะได้ลงไหม จะยังไง บอกเลยว่าไม่จ้ะ ไม่ลงจ้ะ ดูสิคนเยอะมากและอยากถามกลับไปว่า กูขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมก่อน ได้เล่นน้ำแล้วจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ได้เล่นน้ำแล้วจ้ะ เย็นไหมแม่ เย็นไหม ได้เล่นน้ำแล้ว มาคุณชัยอยากเล่นน้ำด้วย นี่เราก็เนี่ยเล่นน้ำสนุกมาก คือเล่นน้ำแบบเย็นแบบเย็นฉ่ำอย่างเงี้ย ก็เดินกลับแล้วอย่างงี้นะ <laughs> ไม่ได้เล่น แล้วก็ไม่ได้เท้าแตะน้ำไม่ได้อะไรทั้งสิ้น คือ คนเยอะมาก แล้วก็คือ โอ้มันทุกอย่างมันไม่โอเค มันเหนื่อย มันไม่หมดเลยนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็คือเดินกลับอีกทางหนึ่ง ซึ่งทางนี้จะเป็นทางที่ เป็นทางลูกรังอย่างนี้ ก็จะมีความยาวประมาณ 800 เมตรนะจ๊ะ ถ้า แล้วไม่อินกับธรรมชาติ สักเท่าไหร่ ไม่อยากจะไปเจอสระแก้วแบบชั้นแบบอ่างแก้วอย่างนั้นนะ ก็คือ <laughs> เดินทางนี้ก็ได้จ้ะ ก็คือสะดวกดี 800 เมตรเท่านั้นเอง เนาะ โอเค ขออนุญาตเดินต่อก่อน 800 เมตร ไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็เหนื่อยอยู่ดี เนาะไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักแล้วค่ะ คือ the shellsea krabi นะจ๊ะ แล้วก็จะให้ดูนี่จ้ะ สวยงาม ผู้ชมดูสิ ฝั่งนี้เป็น อ่างอาบน้ำ นี่ แล้วก็แปรงฟันใดๆ ก็เตียงนอน นี่นอนเสริม แล้วนี่ก็คือจริงๆ ตรงนี้ก็คือนอนได้นะโซฟาเนี่ย แล้วก็เปิดวิวออกไป อันนี้จะเป็นวิวแบบ วิวสวน อ่ะ มันเลิศจ้ะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูรอบๆโรงแรมกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ บรรยากาศนะจ๊ะ อันนี้ร้านอาหารริมทะเลของโรงแรมเรา จ้ะ ของรีสอร์ทเรา นี่แล้วก็ มีสระว่ายน้ำ นู้นสู่ ตรงนี้จ้าถึงแล้ว นี่ จ้า ผู้ชมตอนนี้เรากำลังไปไหนคุณแม่เราจะไปลงเรือใช่ไหม
เกาะพีพี
นี่ดูชุดเขาสิ นี่ คุณเอฟชุดมาเมื่อวานจะไม่ได้ซักเลย ถึงเรือแล้วจ้าทำนี้จ้า <laughs> นั่งไปยังไงก็งงเหมือนกัน ตอนนี้นะจ๊ะเราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะก็คือนี่เรือเต็มไปหมดเลยจ้ะ เรือเต็มไปหมดเลย มีเจ้าหน้าที่มาตรวจด้วยนะจ๊ะ แต่คนยังไม่ครบจ้ะเราก็ต้องรอไปก่อนนะจ๊ะรอก่อนนะคุณแม่อุ้ยเปิดไหล่แล้วหนึ่ง เปิดไหล่ชวนนมแล้วหนึ่งนะจ๊ะอ่ะจะสวยอะไรยังไงกันบ้างไปดูกันดีกว่าไป
A few moments later.
จ้ะ และดิฉันก็เจอเรือนี่ มี15จ้ะ นั่น นี่จ้ะ ขึ้นเรือแล้วนะ ไป ตอนนี้ขึ้นเรือแล้วนะจ๊ะนี่ ใส่ชูชีพเรียบร้อยจ้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเป็นไงบ้างเนาะไป จ้าเราก็อยู่ที่แรกแล้วนะจ๊ะก็คือนี่จ้ะมายาจ้ะ คนประมาณ 2,485,000 คนได้ตอนนี้ ไปแล้วจ้ะไปแล้วนะจ๊ะ คงเคไม่ไหวแล้วไปก่อนนะ เมื่อกี้นี้เราก็คือ จอดเรือที่หลังอ่าวมาหยาแล้วก็ตอนนี้ เดินไป นะจ๊ะ ตรง หน้าอ่าวมาหยาอีกฝั่งหนึ่ง เนาะซึ่ง คนก็คือมหาศาลมาก มหาศาลมากคุณแม่นี่คุณแม่ดู แม่สาวเสื้อเหลืองแล้วเป็นผ้าคลุม <laughs> ใส่แว่นตาด้วยหนึ่ง ไป เดี๋ยวไปดูความสวยงามข้างหน้ากัน ถึงแล้วจ้า หมู่เกาะมาหยาจ้าอ่าวมาหยาจ้านี่มันเลิศมากแม่ แต่คนคือเยอะเวอร์เยอะ แดดแรงมาก ถ้ำไวกิ้งนะจ๊ะทุกคน ถ้ำไวกิ้งถ้ำไวกิ้ง เอาลิงนะจ๊ะ อ๋อ นั่นไงลิง ฉันได้แฟนอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วย จะแค่เราได้มองตาแค่จับมือของฉันไว้ I do without you like แน่นอนร้องเพลงพีพีก็ที่นี่เลยค่ะเกาะพีพี พีพีนะจ๊ะที่ไม่มีบิวกินจ้ะ สวยงามแต่เรือเยอะมากเวอร์ งงไปหมดแล้วแม่ดูสิ ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่พักของเราจ้ะ Beyond Resort กระบี่ คุณผู้ชมดู มันเลิศมาก ดูสิ โอ้ย เลิศไม่ไหวแล้วแม่ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องพักกันว่ามันจะปังแค่ไหน ป่าไปจ้าห้อง1310นะจ๊ะ และนี่จ้า คือห้องพักของเราจ้า มา ดูสิ นี่คือห้องพักของเรา มันปังนะมันปังมาก ว้าว
A few moments later.
คือตอนนี้เราอ่ะก็คือมากินอาหารแบบว่าแบบสตรีทฟู้ดเนาะเป็นร้านแบบร้านอาหารข้างทางอะไรเงี้ยถนนแล้วก็สั่งอาหารตามสั่งใดๆเขาก็มันมาตรฐานดี มีเขาบอกว่าเราสั่งยำวุ้นเส้นรวม ใช่ไหมเขาบอกว่า ไม่ใช่ปูหมดเขาบอกว่าปลาหมึกหมดเขาบอกใส่ปลาบอก ใส่ปูแทนได้ไหมก็ ปูแทนก็ได้ความคิดของเราคืออ๋อเป็นปูแบบเนื้อปูหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยปูก้อนอย่างเงี้ย นี่จ้ะหนึ่งสอง พี่น้องปูเป็นตัวตัวเลยแม่งงแล้วคุณกัจจมาศก็คือดูดปูสุดฤทธิ์เลย นี่เลยจ้ายำ วุ้นเส้นทะเลใส่ปู งงมาก
Morning Morning กับทุกคน ก็คือว่า เป็นภารกิจที่ตื่นเช้ามาตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ 6:30 เป็นครั้งแรกที่ตื่นเช้ามา เพราะว่าเราจะมา ว่ายน้ำจ้ะ นี่ แล้วดูเนี่ย วิวตอนเช้าว่ายน้ำคุณ มันรัดมันปัง มันรัดมันปัง ดูสิ มันสวยมากแม่ แต่จะเป็นยังไงขออนุญาตเปลี่ยนชุดลงน้ำกันนะจ๊ะ แล้วทุกคนก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในน้ำแล้วจ้ะ ว่ายน้ำตอนเช้ามันเลิศดื้อ วิวข้างหลังสิมันเลิศมันปัง นี่นะจ๊ะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะ มันดีมาก มันดีมาก โอเค ไปว่ายน้ำก่อนนะจ๊ะ โอเค บาย